เรื่องของการเปิดปิดด่านนะคะล่าสุดท่านนายกรัฐมนตรี คุณอนุทินชาญวีรกูลก็ให้สัมภาษณ์ชัดเจนเลยนะคะ ว่าให้เป็น ให้อำนาจทหารอย่างเต็มที่ค่ะ
คือเรื่องของการปิดด่านแล้วก็เรื่องของการสร้างรั้วด้วยตอนนี้ชาวบ้านดูว่า
ไอ้เรื่องของ ด้านการรักษาอธิปไตย นะครับรักษาดินแดน ของประเทศของเรานะครับ ผมได้ทำความ เข้าใจกับ ทางการทหารแล้วว่าเมื่อพวกผมได้เข้ามา รับหน้าที่บริหารประเทศเมื่อไหร่ครับ ก็จะให้ทางทหารได้ตัดสินใจอย่างเต็มที่ ครับรัฐบาลที่กำลังจะเข้ามาก็จะให้การสนับสนุนแล้วก็ เคารพการตัดสินใจของฝ่ายการทหาร ส่วนในฝั่งรัฐบาลก็จะไปทำหน้าที่เรื่องของการ พูด ในเรื่องของการเจรจาเงื่อนไขต่างๆซึ่งก็ต้องมีความชัดเจนว่าเรา ไม่ยอมรับเงื่อนไขเขาหรอกเขาต้องยอมรับเงื่อนไข ของเรา
เรื่องนี้ต้องยึดผลประโยชน์ของประเทศเป็นหลักต้องอยู่บนเงื่อนไขของไทยเท่านั้นเราไม่ยอมรับเงื่อนไขใดๆจนกว่าฝ่ายกัมพูชาจะยอมรับข้อกำหนดของเราที่ผ่านมาแม้จะมีการคาดคะเนว่าผู้นำต่างประเทศโทรมาล็อบบี้แต่ผมยืนยันว่าไม่มีใครมาล็อบบี้ผมทำเพื่อประเทศไทยเท่านั้นสำหรับสถานการณ์ที่ยังมีโดรนบินวนอยู่รอบภูมะเขือนายกรัฐมนตรีระบุค่ะว่าเป็นเรื่องของทหารที่จะตัดสินใจในการนำแผ่นดินทุกตารางนิ้วที่ถูกบุกรุกกลับมาเป็นของไทยรัฐบาลสนับสนุนเต็มที่ส่วนในพื้นที่หนองย่าแก้วและหนองจานจังหวัดสระแก้วยังมีเหตุก่อกวนอยู่แล้วก็มีการใช้โล่มนุษย์จากฝั่งกัมพูชาคุณอนุทินย้ำค่ะว่าก่อนการเจรจาใดๆสิ่งเหล่านี้ต้องถูกถอนออกไปทั้งหมดจะไม่มีการพูดคุยในขณะที่อีกฝ่ายยังคงกดดันด้วยอาวุธหรือโล่มนุษย์ด่านชายแดนจะยังคงปิดต่อไปและรัฐบาลอาจพิจารณาเพิ่มมาตรการควบคุมหากจำเป็นด้วยค่ะจุดยืนของรัฐบาลชัดเจนคือสนับสนุนกองทัพใช้การทูตคู่ขนานและยึดผลประโยชน์ของประเทศไทยเป็นหลักโดยไม่ยอมให้เงื่อนไขใดๆมาลดทอนสิทธิอธิปไตยของไทยค่ะ
จะเข้ามาก็จะให้